วันที่สามธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รอยพระพุทธบาทซ้อน รอยพระพุทธหัตถ์ซ้อน ของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ องค์สมเด็จกุกุสันโธ บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จโกนาคมโน บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จมหากัสสโป บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ใกล้เป็นรอยพระบาทซ้อน อยู่ไกลเป็นรอยพระหัตถ์ซ้อน อยู่โดยรอบ
เขาเล่นมา
<coughs> คือรอยพระบาท ของพระอรหันต์ ทุกยุค และรอยพระบาทของพระอรหันต์พระกัสสปะ มหาสาวก
ไม่ค่อยมา
และอยู่ด้านนู้นที่อยู่ไกลหน่อยก็คือ
ไหน
รอยพระหัตถ์รอยมือของพระอรหันต์อยู่ไกลๆและอยู่ใกล้ๆนี่คือรอยพระหัตถ์ของ รอยพระหัตถ์ซ้อนของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ อยู่แถวพระลานกงเกวียนอำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ตะวันตกเฉียงเหนือของ ของพระลานกงเกวียนหินก้อนใหญ่ๆ ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเมตร